ทุกคนคะวันนี้นะคะเรามา unbox เปิดกล่องจาก Nu Skin กันค่ะแนนสั่งของมากล่องใหญ่มากๆเลย เป็นตัว Nutricentials Bio Adaptive Botanical Clean Beauty เจ้าที่กำลังเป็นที่โด่งดังแล้วก็ฮิตที่สุดในไทยแล้วก็ในโลกเราตอนนี้เลยนะทุกคนนะ มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างแนนจะบอกว่าแนนสั่งมาด้วยกันสองสูตรเลยนะคะทุกคน เอาแล้วนะหนึ่งสองสามแทมแทม มีใบเสร็จให้อย่างเรียบร้อยเลยนะทุกคนนะ มีกี่รายการอะไรบ้าง มีของแถมอะไรบ้าง แล้วก็โอ้ กระเป๋าสวยมากนะคะ จาก Nutricentials นะ ได้มาสองใบเลยทุกคน เพราะว่าเนี่ยสั่งมาด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะ แล้วก็ อยากใช้แล้วนะตัวนี้นี่เลยนะคะหูได้มาเยอะมากเลยนั่นอันนี้น่าจะเป็นตัว cleanser และก็โทนเนอร์นะทุกคนมาดูกันเนาะใช่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์นะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็น cleansing นะ เป็นตัวเจลแบบนี้นะคะหนึ่งเซตก็จะประกอบด้วยแบบนี้ ตัวทำความสะอาดตัวเช็ดบำรุงนะคะ ปรับสภาพผิวแล้วก็นะได้เป็นตัว creamy นะคะ day cream moisturizer ที่มี เอส พี เอฟ สามสิบห้า ด้วย ผสมสารป้องกันแสงแดด แล้วก็เป็นตัวที่ป้องกันรังสี ยู วี จากแสงสีฟ้าหน้าจอมือถือด้วยนะคะบำรุงผิวดีมากๆ แบบนี้นะ เดี๋ยวเอาทีละสูตร และก็ตัวนี้นะคะอู้อันนี้เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยเหมือนกันนะ เป็นตัวบำรุงกลางคืนที่ดีมาก แกะจริงๆแล้ววันนี้นะ นี่เลยนะคะ เป็นตัวกลางคืน มีสองสูตรนะคะ สูตรผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง แล้วก็สูตรผิวผสมถึงผิวมันนะสองสูตรนี้กลางคืนแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ใช้กันได้ยาวๆเลย เดี๋ยวเราลองไปดูเนื้อกันอีกทีนะว่าเนื้อมันเป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวนี้ได้มาเปิดกล่องให้ดูกันว่าในหนึ่งเซตนะจะประกอบด้วยแบบนี้นะคะ นี่เลย เยอะมากเลยนะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ นี่คือสี่ตัวใช้ได้ประมาณ สี่ เดือน สามถึงสี่ เดือนนะคะ ตกชิ้นละเพียง สองร้อย นิดๆเท่านั้นเองนะทุกคนนะ คุ้มมากๆ เป็นคลีนบิวตี้เด็กประถมได้ ป้องกันรังสี ยู วี แสงสีฟ้าหน้าจอมือถือ แล้วก็บำรุงสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายบอบบางนะคะ เราต้องการการฟื้นฟูอย่างหนัก โดนทักว่าหน้าโทรมหน้าแก่ หรือแบบ ดูไม่สดชื่นสดใสนะ เซตนี้เนี่ยบำรุงดีมากๆเลย มีสองสูตรนะคะ แบบนี้ โอเค โอ้โห ของแถมเยอะมากเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าเซตหนึ่งใช้ได้กันยาวๆ สามสี่ เดือนเลยนะคะ บำรุงผิวแบบดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะได้รับงานวิจัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะที่การันตีเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพ แล้วก็ความอ่อนโยนปลอดภัยแพ้ง่ายผิวบอบบางใช้ได้ดีมากๆ เซตหนึ่งใช้กันยาวๆได้ทั้งตระกูลได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ มาใช้กันนะทุกคนนะ หมดเขตนะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้แล้วเจอกันนะคะ